สวัสดีครับ พบกับผมปอนออนไลน์ Too Easy นะครับ และคลิปนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของ foodpanda นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของเพื่อนๆที่เจอกันในกลุ่มนะครับของ foodpanda ก็คือว่าบางทีเพื่อนๆสมัคร foodpanda ไปแล้วเนี่ยหน้าจอของรูปที่อยู่ใน foodpanda นะครับในแอปไม่ตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆขายอย่างเช่นผมเคยเจออย่างเช่นบางคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างเงี้ยครับหรือว่าหลายคนนะครับทำร้านอาหารด้วยแล้วก็มีกาแฟด้วยแต่รูปปกเป็นกาแฟ ทีนี้เขาอยากจะต้องการที่จะเน้นอาหารมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนรูปปก หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนรูปปกและเมนูต่างๆในในแอป foodpanda นะครับว่าเข้าไปอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าหลายคนอาจจะใช้แท็บเล็ตอยู่นะครับถ้าเป็นแท็บเล็ตนะครับก็น่าจะพอทำได้โดยใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะครับแต่ว่าหลายคนที่ใช้มือถือเนี่ยมันจะเล็กนิดนึงนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะหาคำว่า foodpanda ก็ได้ครับ F O D foodpanda แล้วตามด้วย Portal นะครับ Portal ตัวนี้ P O R T A L นะครับ foodpanda Portal ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Enter ไปเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ foodpanda Portal Restaurant นะครับ กดเลย ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็ให้แนะนำไปที่มุมล่างด้านขวานะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้เราก็จะได้หน้าต่างที่เป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยแล้ว ใส่อีเมลของเราเข้าไปเลยครับ แล้วก็ password นะครับ ทีนี้ password เพื่อนๆจะหาได้ยังไงก็คือตอนที่เพื่อนๆมีแท็บเล็ตอยู่ครับ มันจะมีเมนูหนึ่งให้เข้าไปสมัครตัวตัวนี้เป็น Portal นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องใส่อีเมลเข้าไปด้วยในนั้นนะครับแล้วโอเค ผมใส่รหัสผ่านนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นในเมนูของหน้านี้ก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงเมนูหรือเปลี่ยนแปลงอาหารที่เป็นหน้าปกร้านนะครับ ก็กดตรงการเพิ่มและเปลี่ยนแปลงเมนูตรงนี้นะครับ โอเคนะ เห็นนะครับ โอเค กดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มันมีทั้งตัวเมนูแล้วก็รูปปกนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงปกนะครับ เราก็กดไปที่รูปหน้าปกตรงด้านบนตรงนี้ กดเลยนะครับ เขาจะมีสองอย่างให้เราเลือกนะครับ มีรูปหน้าปกกับรูปแบนเนอร์นะครับ ซึ่งร้านเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นร้านข้าวไข่เจียว แต่รูปที่ได้เป็นรูปอะไรเอ่ย ที่ได้เป็นรูปอะไรนะ เป็นน่าจะเป็นกะเพรา กะเพราทะเล แต่มีไข่เจียวด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเราต้องการแค่ไข่เจียวอย่างเดียวนะครับ เราก็จะต้องมากดอัปโหลดรูปอาหารใหม่ตรงนี้นะครับ ทำทั้งสองด้านก็คือทั้งรูปหน้าปกและรูปแบนเนอร์นะครับ โดยรูปหน้าปกคืออะไร รูปหน้าปกก็อยู่ในมือถือแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีแสดงให้เราดูว่ารูปหน้าปกเวลาเราอยู่ในมือถือจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาคนค้นหาร้านอาหารเราจะเป็นแบบนี้ ส่วนรูปแบนเนอร์ ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อโชว์ในมือถือนะครับ เราก็กดอัปโหลดรูปอาหารไป ซึ่งรูปจะต้องอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราอยู่แล้วนะครับ แนะนำแบบนี้ครับ รูปอาหารควรจะอยู่ตรงกลางนะครับ อาจจะเป็น top view ก็คือจากมุมด้านบนลงไปให้เห็นอาหารหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ควรใกล้เกินไปไปซูมแบบ เห็นแต่เฉพาะเนื้อหรือบางส่วนเนี่ยไม่ได้นะครับ เขาก็จะไม่อนุญาต รวมถึงเป็นรูปที่มีการตัดแปะหลาย ๆ ช่องมารวมกัน แล้วก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไปอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะผ่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆตกลงแล้วเพื่อนๆก็กดอัปโหลดเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เพื่อนๆต้องการ ตอนนี้เพื่อนๆลองไปเปลี่ยนรูปร้านอาหารของเพื่อนๆนะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านอาหารมากขึ้น และจะได้ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกับลูกค้าและร้านอาหารของเรานะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องของ foodpanda ติดตามช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ